เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็อยู่กับ ลำโพงแยกชิ้นนะครับของแบรนด์ MTX นะครับผม รุ่น ที เอ็กซ์ หก นะครับผมสำหรับลำโพงตัวนี้นะครับเป็นลำโพงสองทางนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ด้านในกล่องกันเลยนะครับว่าจะมีอะไรกันบ้าง หลังจากแกะกล่องมานะครับผมก็จะมี ใบรับประกันนะครับ ของ บริษัท Mass Audio จำกัดมาให้นะครับ แล้วก็จะเป็นคู่มือของ MTX นะครับมาให้หนึ่งชุด แล้วก็จะเป็น ตัวฝาครอบดอกลำโพงนะครับผม ซึ่งจะมี สี ดำเทานะครับ ตัดสีเงินนะครับ ซึ่งทำให้ดูดุดันมากขึ้นนะครับ วัสดุนะครับที่ใช้นะครับกันความร้อนนะครับ ได้ดีนะครับ แล้วก็ส่วนของตัวดอกลำโพงนะครับผมหน้าดอกนะครับก็จะเป็น เฟสปลั๊กนะครับ ซึ่งทำให้มีเสียงพุ่ง ชัดนะครับ แล้วก็ใสนะครับ ฟังสบายหูนะครับ สำหรับส่วนตัวของหน้าดอกลำโพงนะครับ มีสีเทานะครับ ตัดสีดำนะครับ ซึ่งทำให้ตัวของลำโพงนั้นดูดุดัน มากขึ้นนะครับ และดูสวยงามมากนะครับ แล้วก็ โครงของตัวลำโพงนะครับผมจะเป็นโครงหล่อนะครับผมสีดำด้านนะครับ สำหรับกำลังขับนะครับอยู่ที่ เก้าสิบ วัตต์ อาร์ เอ็ม เอส นะครับผม เป็นลำโพงสองทางนะครับ อุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะครับผมก็จะเป็น พาสซีฟนะครับผม ซึ่งเอาไว้แยกเสียงกลางและเสียงแหลมนะครับผม ซึ่งจะทำให้เสียงนั้นมีมิติและน่าฟังมากขึ้นนะครับ แล้วก็จะเป็นตัว tweeter นะครับผม ซึ่งด้านหน้านะครับผมก็จะกันความร้อนได้ดีนะครับผม แล้วก็จะเป็น ฝาครอบ tweeter มาให้นะครับ หนึ่งชุด แล้วก็จะเป็น ฐานรองลำโพงมาให้นะครับ แบบนี้นะครับ เออสำหรับขนาดของ หน้าดอกนะครับผม จะมีขนาดอยู่ที่ หก นิ้วนะครับ และความสูงของดอกลำโพงนะครับผม อยู่ที่ สอง นิ้วครึ่งนะครับ แล้วก็ ขนาดของแม่เหล็กนะครับผม อยู่ที่ สาม นิ้วนะครับ แล้วก็ขนาดของไว้นะครับผม อยู่ที่ หนึ่ง นิ้วครึ่งนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่มองหาลำโพงดีๆนะครับ เสียงดีๆ ฟังเพราะชัด ฟังสบายหูนะครับ ลำโพง แยกชิ้น MTX รุ่น ที เอ็กซ์ หก ตัวนี้นะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้ลูกค้าทุกท่านนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สอง เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ห้า นะครับ หรืออีกช่องทางหนึ่งได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คาโปมาร์เก็ต ดอท คอม นะครับสำหรับวันนี้ผมอ้ำ พี วัน คาร์ออดิโอ lover ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ